ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับชุด 10 หน่วยล่างนี้นะครับ ของงวดประจำวันที่ 1 มิถุนายน 64 นี้นะครับ สำหรับงวด 16 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมานะครับ เลขที่ออกนะครับ 6 8 4 5 7 9 แล้วก็เลขท้าย 2 ตัวนะครับออก 14 นะครับ สูตรในการคำนวณนะครับ จะใช้นะครับเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับในการคำนวณนะครับ จะใช้นะครับหลัก 10 บวกหลักหน่วยล่างนะครับ1บวก4นะครับได้เท่ากับ 5 นะครับ จากนั้นบวก 1 ไป 5 ครั้งนะครับ 5 6 7 8 9 และก็เลข 0 นะครับ จากนั้นนะครับให้นำมาจับคู่นะครับ จับคู่ 2 ตัวล่างนะครับ สำหรับชุดเลข 5 นะครับจับคู่ได้นะครับ 5 6 5 7 5 8 5 9 และก็ 50 นะครับ ส่วนชุดเลข 6 นะครับ จับคู่ได้นะครับ 6 7 6 8 6 9 และก็ 60 นะครับ ต่อไปนะครับชุดเลข 7 นะครับ 78 79 และก็ 70 นะครับ ชุดเลข 8 นะครับ 89 และก็ 80 นะครับ ส่วนชุดเลข 9 นะครับก็จะได้ 90 นะครับ วิธีตัดนะครับเดี๋ยวผมจะตัดให้เลยนะครับ ในการตัดนะครับผมจะใช้นะครับ ชุดเลขกำลังวันอังคารนะครับ มาตัดนะครับ2ตัวล่างนะครับ ให้นำมาชนกันนะครับ สำหรับชุดเลข 7 นะครับ กำลังวันอังคารนะครับ 57 นะครับ นี่นะครับนี่นะครับ 73 นะครับไม่มีนะครับ 74 ไม่มีนะครับ สำหรับชุดเลข 3 นะครับในนี้นะครับไม่มีนะครับ ชุดเลข 4 นะครับ ไม่มีนะครับ ผมชนให้แล้วนะครับ 2 ตัวล่างนะครับ ชนกับเลขชุดกำลังวันอังคารนะครับได้ 57 ชุดเดียวเน้นๆนะครับ ชนให้แล้วนะครับ สิบ-หน่วยล่างนะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับของงวดประจำวันที่1มิถุนายน64นี้นะครับ ชนกับเลขกำลังวันอังคารนะครับได้ชุดเดียวเน้นๆนะครับ57นะครับ ก็นำเพื่อไปเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ